ครับผมหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับผมเราจะไปเริ่มสาธิตการทำงานว่ามันจะเป็นยังไงครับผม อันดับแรกครับผมเสียบปลั๊กเลยครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ตักข้าวขึ้นกระบะบนก่อนครับผม พอเสร็จแล้วครับ ทีนี้หลังจากเสร็จทุกอย่างนะครับ เริ่มเปิดเครื่องทำงานครับ ปล่อยข้าวกระบะบนก่อนนะครับ พอข้าวเปลือกผมมาได้ที่แล้วประมาณครึ่งกระบะครับแล้วเราก็มาปล่อยสีข้าวเลยครับทีนี้ เรามาดูข้าวว่าข้าวสวยไหมนะครับ ถ้าข้าวหักเกินแล้วก็ ตัดปลายมานิดนึงครับผมดูว่าเม็ดข้าวมันเป็นยังไงครับ ถ้าข้าวสวยได้ที่ปุ๊บเราก็ล็อกไว้ครับ ล็อกตัวนี้ไปเลยครับผม แล้วก็ปล่อยสีข้าวเลยครับทีนี้นะครับ จากเสร็จแล้วทุกครั้งครับอย่าลืมปิด ลิ้นปล่อยข้าวนะครับผมเผื่อไม่ให้มีอะไรหล่นลงไปข้างในนะครับผมเสร็จรอบนี้ครับแกงอะไรครับ แล้วปิดสวิตช์ตรงกลางครับ จบการสีข้าวแล้วครับตอนนี้ครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่ารำที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลำนะครับ จะสวยไหม ครับ ลำที่ได้มาก็จะประมาณนี้ครับผม หยาบๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบดอีกทีนึงนะครับผม มาฝั่งที่หัวบดนะครับเรามาบดอีกทีนึง ให้มันละเอียดขึ้นครับ จะได้เหมาะต่อการ ทำเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ ส่วนการบดเราจะเอามาลงกระบะตรงนี้นะครับผมลำที่เราได้มาเทลงตรงนี้นะครับ มาครับ หลังจากเตรียมเสร็จแล้วครับผมนะครับ ก็คือมากดซื้อตรงนี้ที่เดิมนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะมาทำการบดครับ พอเปิดซื้อเสร็จแล้วมาปล่อยตรงนี้นะครับ ปล่อยจุดนี้นะครับ ปล่อยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอย่าปล่อยเยอะถ้าปล่อยเยอะจะทำให้หัวบดทำงานหนักขึ้นครับ อันนี้ตะแกรงจะห่างหน่อยนะครับรูใหญ่ จะเร็วนะครับ การบดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะ บดให้ละเอียดผ่านตะแกรงได้นะครับ หลังจากที่บดเสร็จแล้วครับผม อย่าลืมปิด ลิ้นปล่อยตรงนี้ด้วยนะครับ ป้องกันนะครับ สิ่งหล่นลงไปข้างในนะครับ แล้วว่าปิดสวิตช์ไว้ตรงกลาง เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าจะละเอียดขึ้นไหมนะครับทีนี้ ที่ได้มาก็ละเอียดขึ้นนะครับผมประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับตะแกรงที่เราเลือกใช้ครับว่าจะต้องการไซส์ไหนนะครับ ถ้าต้องการละเอียดก็ไซส์เล็กกว่านี้ จะละเอียดขึ้นนะครับ ครับผมที่รับชมมาก็คือเป็นขั้นตอนการทำงานของเครื่อง ที่ได้ชมมาก็คือระบบการทำงานจะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ